โอ้ยโอ้เห็นโอ้ยนักเรียนอ๋อไอ้ลูกเสือตัวน้อยๆนึงเขาค่ายน่ะ
ไปเรียนบูลูกเกีย
ห่างเลยเกือบ
ก็เริ่มหายคือคนที่เคยเชื่อใจทิ้งกันไปเยื่อใยบ่มี
พ่อหมูลูกเสือนะ
หอด หอดไป
เห็นมันยางอยู่นี่
เชนจัง
หลงป่าแล้วมาพ่อหมูลูกเสืออยู่เด็ก
กินข้าวก่อนปะ
น้องแรม
หน่อย
อ่า ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงหรือยังคุณเชน
สวัสดีครับถึงแล้วครับผม
ครับ
เฮ้ย ยังไม่ถึงเดี๋ยวจะพาไปอีกจุดหนึ่งอยู่
ถึง
อันนี้เรามาหา
นี่เที่ยงเรายังไม่ได้พาทีมงานกินเขาวอยู่เลย
เอามาหาของของของไอของป่าก่อน
เออ
หาของอาหารหลักก่อน
อืม
ที่เราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งที่มันวิวสวยกว่านี้อีก
โอเค
ครับผม
อันนี้แคบมอง base camp เฮามันบ่นี่
แต่ว่าไปฮะ
base camp มันบ่มองนี่
มาสมัยเรียนนี่วะ
ไม่ใช่ เราจะไปเข้าป่าเลยกิน
สมัยเรียน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เข้าป่าก็อยู่ในป่าเลย
เรียนดาย่าพวกเนี้ย
เอาอีกแล้ว
โอเค
อ๋อไปเลยอ่ะ
ตอนเรียนอะพวกเนี้ยแต่มันจะยาวกว่านี้ไม่ที่นู่น
อ่ะ
จะไปอีกมองนึง
ในเมือง ในเมืองเป็นที่นี่
อันนี้คนละที่
อันนั้นอันนั้นอันนั้นจะเป็นเป็นฟาร์มหอยเลย
อันนี้
เอาไปทำอะไร
อย่าดูคนไรตายเว้ย
เออ
มีหมุกมีหมุก
ระหว่างรอ
มีหมุกสำหรับโทรศัพท์
ทีมงาน
กูมาแล้วดูคนไรตายกูมาแล้ว
เอาไว้นี่แหละ
เสร็จ
โอ้
ต้องถามอาจารย์ด้วย หลงป่ามันปอดลูกเสือ
ลูกเสียกูนี่ซ่าก็มูเพราะว่าหัวหน้าหัวหน้าก็งงอะนะเคยแล้วเอ้าเป็นหัวหน้าหมูเด้หมูหมูหมูอินซี่
ถึงแล้ว สถานที่จริงวัน
พามาหอดกลางป่าแล้วบ่เขาเก็บของให้ของเอาลุยเสียมาหนึ่งหกสาก
โอ้
บอกเอาแต่ไปคิดเอาที่
อ่ะไปคุณ คุณเอาซื้อเลยแค่เสียมันเดียวเลย
ทางดงนี่ดีว่ะ โอ้ย
ระวังจังเลย
วันนี้เนื่องจากว่ารถ
หวยเหรอไม่ได้เป็นหวยเหรอ
เราก็จอดข้างนอก
หวยหวย
ก็สามารถ
หัวกี่ถ้วยเด้
หวย ไม่ใช่ขวยขี้ควาย
หัวกี่ถ้วย เขาก็หัวกี่ถ้วยนะลูก
แต่มันคล้ายๆขวยคือมันพุดออกมา เวลามันเข้าไปแล้วมันเขาเรียกขวยครับ เวลาดินมันออกมาจากดินเขาเรียกขวยตอนนี้พี่เขากำลังตามหาอยู่นะครับมาพวกเราเดี๋ยวไปตามพี่ว่าเขามองยังไงนะครับ
คิดนะคะทางออกจากป่าแล้ว
มีอย่างเลย
บอ
คือขี้สีเนี่ย
โอ้
นั่นนั่น
เออ
มันเป็นคือขี้สี
ไม่รู้จักดอก อยากหูกันละเบิ่งบ้งบังเป็นยังไง
อันนี้หูวางเลย
โอ้
เนี่ยที่เขาไปเฮ็ดอ่าอิหยังก่อนที่ตกนี่ที่เขาไปอวยไฟ
อื อัน
อันนี้ก็เลือกเติบอยู่ เดี๋ยวมันเป็นที่มันคือลูกมันเองมั้ง
โอ้ตะขาบ
ไหน
หนีไปแล้ว
ตัวไงปะ
เขาคะ
โอ้ยเลือด
นี่
เลือดละ
ไหน
เลือด เลือด
แน่นอน
โอ้ยมีรังมันด้วย
โอ้
โอ้
ย
นี่บ่แนวนี่เสีย บ่มีบ่มีบ่มีสงสัยจะนั้นเข้าไปนะ
โอ้ลูกมันดูดิครับ ลูกมันด้วย
โอ้ย
โอ้ยตะขาบไง
ตะขาบใหญ่มากเอาไปดองเหล้า
โอ้ ย
อ๋อลูก
นี่
โอ้มีลูกมันด้วยเต็มเลย
ลูกมัน อืมนี่มันเต็มเลยใช่แล้ววะ
เออมาขาไฟ
ไม่กลัวกลัว
อ้าย
ฉันกลัวก็ฉันกลัวไง
เอ้ย
ฉันกลัว
หาควายมาอีก
หาขวยใหม่ก่อนนะครับ อัน
ลูก
อันนี้
นี้เรา
ตะขาบเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
มีเจ้าถิ่นครับ
นี่เตียวแล้ว
โอ้โห
อย่าเจอจะจะจะให้เจองูนะครับ
คู่ตะขาบ
พูดควายโอ้โห ใครไม่เคยเห็นลูกตะขาบ
อ๋อมันตัวแม่ไม่หรอก
เป็นร้อยเลยครับ โอ้โห
ไม่ลูกที่ที่กันนะไอ้เหลี่ยม
มันทำไมมันเลิกเข้าไปเรื่อยๆล่ะเนี่ย
เขารักของอยู่เลย
ภารกิจเราหาตัวอะไรนะ
เอามาไหม เดี๋ยว
บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ภารกิจอันตัวเทียบสิสำเร็จบ่ได้มื้อนี้มาหาตัวอิหยังเกาะตัวบุ้งตัวเบ้าแปดหู้แล้วหู้แรก
เบ้าว่าสัน หาบังอีกก่อน
ที่นํไปหู้แรกเจอแจ็คพอตเลยหู้แรกเขาเจอหยังวะโอ้หู้สองหู้แรกหรือหู้สองเขาเจอกับตะขาบเกาะ
ตะขาบ ตะขาบยักษ์
ตะขาบยักษ์กับลูกหลายคักเลยไม่ไม่เคย
กับลูกน้อย
ผู้ใดบ่เคยเห็นนั่น ขี้เข็บมีลูก เบิ่งในคลิปนี้เด้อหลายแห้งสิไปเบิ่งอีกหมองนี่มันสิได้บ่เนี่ย
ย่างหาขวยเบาต่อครับ
เออเออ
สิพ่อบ่บ่เคยเห็นอยากเห็นโตมัน
แล้วเป็นที่เดิมจริงรู้ได้ไง
เราก็จะเราเดินอ้อมเฮาเอิ่นเฮาเฮาเฮายางอ้อมไหนเนาะอ้อมป่า
เอาละครับเอาละครับพวกเรา นี่นี่แม่นบ่นี่
พ่อขวยแล้วพ่อขวยแล้ว เอ้ยนี่ก็
แม่นบ่นี่
ควายยังอะ
แบบนั้นแหละว่าแมน
เมื่อกี้ป้าเจอบักอันยังเกาะลอยคาไหม
โอ้โห
โหลูกแบบเป็นร้อยเลยอยู่ตรงนั้น เริ่มเศร้าแล้วล่ะผู้เจ้าคันสิมา
แกจ๋า
คันสิมาลำบากลำบนปานนี้ก็ไม่ยัง
ขี้เขาตลาดก็จบแล้วเนาะ
แต่ว่าไปอยู่กับไอ้รายการธุรกิจแล้ว
เราก็ทำทา ทำทาแบบว่ามาถ่ายก็คลิปหนึงนะเราก็เรียนเข้าตลาดรถได หอย
คอขวยแล้วครับกำลังจะขุด
เออแม่นคือครับ
อยากไปอยู่รายการใหม่บ่ครับ
เฮ้ยเอามาเทไหมเทบัดเบิดแล้วมัน
อยากไปอยู่รายการใหม่บ่
เนาะ
กูเลยยังไงอยู่แล้วมึงจะพา
บัดแล้วบ่
เปลี่ยนแผน
มาเห็ดหยังเด้ไว้เด้ไว้
เฮ็ดเอาดิ
เอาจะซาเนาะ
อันแต่งแต่งแต่งแต่ไทยมานี่
ใจเย็นๆ
บ่เคยได้งามน้ำเขาเถื่อ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาเขาห่างเขาอันนั้นดอก
นี่นี่มาอยู่กับตูดนี่สำบาย
บ่เขาห่างก็สิเขารีสอร์ทก็ได้ มันจึงเย็น
หาอะไรกินเนาะเออ
เรียกติด
เสียงเยือนตูดน้ำกันเนี่ย
เดี๋ยว สิพาลงไปไล่ห้อง
สิล่ะเบิ้งอันแต่ละอย่างสิให้เขาเฮ็ดกินเนี่ย
บ่แม่นเลย
หูขี้เดา
บ่เตียวบ่มีเตียวมื้อนี้
สายลมไปที่ 14 กิโลเฮิรตซ์จากสายป่าอากา ในลุ่มป่าของอเมซอน ข้าได้เดินดุกดึกเป็นบันมานานแสนนาน วันนี้ข้าได้พบเจอแล้ว เป็นดินจากแอฟริกาเหนือ ซึ่งคือวามไฮยูเคน
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ฮะไอ้ซ่อม
เขาฟ้าว
ไอ้ซ่อม
เขาฟ้าวแหม
ซ่อมเวลาเขาหลงป่าไหมเนี่ยครับปีเป็นสี่สายลมมาทางนี้
โอ้ เสียเวลาลูกลูกลูก
อืมใจเย็นจะเชื่อใจ
มาเล่นอยู่นี่แหม
ครับ
ไปไปเป็นไงไข่มดแดงวะครับ
ทิ้งกล่องทิ้งกล่องทิ้งกล่อง
เออ เชียงงอกเอามันนักสี่เลยจักสามสิบนาทีบ่ละ
ทิ้งงอกเลย มันจะได้ไปทิ้งงอก
สองนาทีเด้เป่าว่าได้อีที่สองก็ไม่ไข่มดแดงแล้วนะ
เบ้าบ่ได้ยอมแพ้
เป่าว่าได้ภารกิจเฟลภารกิจบ่สำเร็จภารภารกิจของชัวทีบถั่วแดงมันบ่สำเร็จบัดนี้บริษัทเพื่อนเลยว่าสิพาเฮาไปแย่ไข่มดแดงแย่ไข่มดแดงไว้ใดเนาะสิมีบ่บัดนี้
บ่พลาดเตียวหรอกเนี่ยห้างหมูแดง
อยู่อยู่อยู่อั่น location นี่บ่หรือว่าเราต้องเปลี่ยนโล
พออยู่ อยู่งมอยู่ข้างล่างครับ
ง่ายโลบ่
ง่ายครับ ไปหาแอ่งน้ำที่มันเย็นเย็นๆ
เออโตนได้บ่
ได้ก็สิพาไปใส่หม่อง
อืมไปหาปลา
ได้ได้หม่องเอาปลาแล้วก็งมหอย
งมหอย
อ่า ประมาณนี้
เอาเอา
เบ้านี่บ่ได้กินดีเนาะบ่ได้เห็น
หม้อนี้ กำลังให้เขาไปซื้ออยู่
อีกเยอะ
อีกเยอะอีกเยอะ
บ่ได้เห็นจ้อย
เป็นการออกกองไทยที่เมื่อยที่สุดแล้วก็ร้อนที่สุดที่เคยออกมาเลย แบบว่า
อย่าจมอย่าจมอย่าจม
ไปยังทั่วเทียบคันสิทุกข์ยากปานนี้ยุบรายการรถ สวนหลายอะคุณน่ะ
แอร์ แอร์ก็ว่าเปิดให้รถ
แอร์ก็บ่มีมึงด้วยเงียบไหล
อย่าจมอย่าจม
เออ
Action action action
อิหยังของมัน ไปขึ้นไปเลย ดูก็จะงอยกันไปนะครับ ทีมงานแต่ละคน
คือบริษัทใหญ่มากครับ แต่ดูรถดิโหอยากได้รถแอร์นะพี่
เอ้ย รถคลาสสิก
อย่างน้อยก็น่าจะเป็นพวกเอ่อ Commuter ก็ได้คันต่ำนะ หรือไม่ก็หรูๆหน่อยก็เป็นพวกรถคาร์แวนหรูๆฮะ
งานเสียงสิได้ยินหนู เสียงสิได้ยินหนู
เออสิมาลกมารู้หยังดูนี่ ไปซ้ำเวลาทั่วทีบอ่ะ
นี่ เนี่ยมันรู้อีหลีรู้หมดนี่
รู้นะรถรู้รู้อ่ะ
รถรู้นี่นี่มันรู้หมดนี่
รู้ เออ รู้นะรถรู้
นี่มันรู้ก็ได้
ไม่ใช่รถหรูนะรถรู้
เราก็เข้มๆหน่อยที่นี่เนาะแต่เราก็ดีดีเลย
เออ
พูดทายอยู่อ่ะ
ทายเลยเว้ย
เออเราดีเราเราเราดีเราดี
เออ
เราดีดีเราคนดี
พังอีกแล้วแน่พังอีกแล้ว
เอาเหรอ
ไฟไฟ
ถ้าพี่ไม่ลง
เอาเอาคิวไว้เราเลยเนี่ย
มันก็จะอันนี้ฉัน
เอาคิวไว้เราเลยเนี่ย
นะ
เอาคิวไว้เราเลย
ไม่เรา
ครับแต่เราทางพยายาม